Smartwatch รุ่นใหม่จากหัวเว่ยราคาไม่ถึง สี่พัน รองรับภาษาไทยพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ตัวนี้เลยค่ะ Huawei Watch Fit หัวเว่ยนะคะเขาก็เพิ่งเปิดตัว Smartwatch ตัวนี้ไปนะคะ Huawei Watch Fit ตัวนี้ก็จะมี สี่ สีนะ ก็ลองไปหาดูแต่ว่าตัวที่เราได้มารีวิวเนี่ย เป็นสีเขียวอ่อนๆแบบเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมันใช้งานง่ายแค่ไหนมาดูกันเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
นี่ก็เป็นตัวหน้าปัดของ Smartwatch ตัวนี้นะคะ ก็หน้าปัดก็เป็นแบบนี้นะ ขนาดก็คือ หนึ่งจุดหกสี่ นิ้ว แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยก็เป็น AMOLED นะคะ ตัวหน้าจอของเขาตรงนี้ก็จะแสดงว่าเวลาเท่าไหร่วันที่อะไร แล้วก็มีการเต้นของหัวใจนะคะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ถึง สิบสอง แบบเลย เดี๋ยวมาทำให้ดูว่าเปลี่ยนยังไงนะคะ ก็กดแบบนี้ค้างไว้ที่หน้าจอค่ะ ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายแบบนี้นะคะ ก็ไปลองเปลี่ยนดู สมมติว่าตอนนี้ไฟชอบแบบนี้ไฟก็จะเลือกแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในเนี่ยเขามีฟังก์ชันการใช้งานแบบไหนบ้างนะคะ ก็กดด้านข้างแบบนี้นะหนึ่งครั้ง ก็จะมีให้เลือกแบบนี้เลยค่ะ มี workout record workout status heart rate นะคะ การวัดตัวที่เป็นออกซิเจนภายในเลือดนะคะ activity ต่างๆ การนอนความเครียดนะคะ แล้วก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็รองรับตัวที่เป็นภาษาไทยด้วยนะคะกับแบบนี้อ่าคุณได้รับอ้อมี member point จากอะไรก็ว่าไป ก็คือสามารถดูได้ในนี้ได้เลยนะ แล้วก็กดออกหนึ่งครั้ง แล้วก็มันมีให้เราเลือกเยอะมากนะคะ ฟังก์ชันข้างในแต่สิ่งที่ฝ้ายชอบมากๆของรุ่นนี้ก็คือมันสามารถตามหาโทรศัพท์เราได้นะคะ เวลาที่โทรศัพท์เราหาไม่เจอถามว่าโทรศัพท์อยู่ไหนก็กดตรงนี้หนึ่งครั้ง มันก็จะไป alert ตั้งที่กับเครื่องโทรศัพท์ของเราที่ล็อกอินกันเอาไว้นะคะอ่าก็มีให้เลือกแบบนี้นะคะเนาะส่วนการเข้าการใช้งานที่เป็นช่องทางลัดนะคะ เราก็สามารถปัดจากข้างบนลงมาแบบนี้นะคะ ก็เป็นแบบหน้าจอที่เราตั้งค่าไว้ว่าอยากจะให้เป็นฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ เราก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้ด้วยว่าอยากจะให้อะไรขึ้นเป็นช่องทางลัดของเราแบบนี้นะคะ และถ้าเราปัดด้านด้านขวาหรือว่าด้านซ้ายแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น status ข้างในที่เราบันทึกเอาไว้นะคะ ว่ามีก้าวกี่ก้าวอากาศเป็นยังไงก็สามารถดูแบบตรงนี้ได้เลยแบบ real time มาดูตัวเรือนกันหน่อยนะคะ หลังจากที่ดูฟังก์ชันการใช้งานไปแล้วนะ ตัวเรือนเขาก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ สายก็เป็นซิลิโคน ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ไว้สำหรับวัดค่าการเต้นของหัวใจและค่าต่างๆ ที่เขาจะอยู่ตรงนี้หมดเลยเป็นเซ็นเซอร์ด้านนี้นะคะ สายเนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนได้ ซึ่งก็น่าจะตอบโจทย์กับสาวๆหลายๆคนได้เป็นอย่างดีเลยล่ะอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะคะ ตัวนี้หน้าจอเขาอยู่ที่ หนึ่งจุด หกสี่ นิ้วนะคะ เป็นจอ AMOLED และความคมชัดที่เขาสามารถแสดงผลได้ก็เป็น เอช ดี นะคะ ความละเอียดที่ สองร้อยแปดสิบคูณสี่ร้อยห้าสิบหก นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะตัวเรือนเนี่ยเขาทำด้วยตรงนี้เป็นพลาสติกนะคะ แต่ว่าทำเลียนแบบให้เหมือนเป็นอลูมิเนียมนะคะ ซึ่งทำให้นาฬิกาเรือนนี้มีน้ำหนักที่เบา แล้วก็ใส่ไม่รำคาญเลยค่ะ ด้วยตัวที่หน้าปัดของเขาเนี่ยเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ มันก็สามารถทำให้ใส่ได้ทั้งแบบข้อมือใหญ่ข้อมือเล็กก็สามารถใส่ได้โดยที่มันแบบไม่เถอะทะนะ แบบนี้เห็นไหม ถ้ามันจะใหญ่ไปบางคนอาจจะไม่ชอบแต่ตัวนี้มันคือตอบรับการใช้งานได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยอะและแน่นอนนะคะสำหรับสายรักสุขภาพอย่างสาวๆหนุ่มๆสมัยใหม่ที่เลือกใช้ Smartwatch ตัวนี้นะคะ สามารถใช้ในการใส่ออกกำลังกายได้เพราะมันจะสามารถ track activity ต่างๆได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็กันน้ำได้ ห้า เอ ที เอ็ม ซึ่งใช้ใช้กันน้ำนะคะ แต่ไม่ดำน้ำโอเคปะ ส่วนเรื่องแบตนะคะฝ้ายก็คิดว่าเขาน่าจะทำออกมาได้อึดมากๆเลยนะฝ้ายชาร์จแบตไปหนึ่งครั้ง ใช้งานมาประมาณ หนึ่ง วันครึ่ง ตอนนี้แบตเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์เองนี่ขนาดพลิกข้อมือดูแล้วดูอีกนะคะ เพราะว่าเหอะของใหม่นะ แล้วก็เปิดการ tracking heart rate ตลอดเวลา ก็แบตก็ยังอยู่ได้นานขนาดนี้ฝ้ายคิดว่าชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยน่าจะสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะได้เลยล่ะ และสำหรับใครที่ไม่ได้เห่อแบบฝ้ายหรือ tracking heart rate ตลอดเวลาแบบนี้นะคะ แบตเนี่ยอาจจะอยู่ได้ยาวๆประมาณสักครึ่งเดือน ก็ถือว่าตอบโจทย์แหละชอบเพราะว่าตัวนี้ก็สามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันที่ใช้งานได้ง่ายมาก เดี๋ยวฝ้ายจะมาโชว์แอปพลิเคชันที่ใช้คู่กันให้ดูค่ะอ่ะอย่างที่บอกไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอในแอปพลิเคชันที่ใช้งานคู่กับ Smartwatch ตัวนี้กันนะคะ หน้าตาแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะหน้าตาแบบนี้ ซึ่งตัวแอปพลิเคชันตัวนี้หรือ Smartwatch ตัวนี้นะคะ ก็สามารถใช้งานได้ทั้ง Android และก็ iOS เลยล่ะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะ ก็จะมีหน้าที่เข้าไปก็จะเป็นหน้าแรกคือจะเป็นนี้ Health มี Exercise มี Device แล้วก็เรื่องของเราที่ตั้งค่าไว้นะคะอ่ะมาดูที่ Health ก่อนเขาก็จะบอกว่าเดินไปกี่ก้าวมีการ Exercise เท่าไหร่นะคะ แบบนี้นะอ่ะก็สามารถจะโชว์แบบนี้ซึ่งเราสามารถปรับตั้งค่าได้นะคะ อยากจะให้มีอะไรขึ้นอยู่ที่หน้าจอหน้าแรกเราก็เลือกได้นะคะ ส่วนการ exercise เนี่ยมันก็มีให้เลือกเป็น outdoor walk outdoor run หรือ cycle ซึ่งเราก็สามารถจะเลือกได้และที่สำคัญตัวนี้นะ มัน track จี พี เอส ได้ด้วยนะ ที่บอกว่า track จี พี เอส ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูตรงนี้ เราก็นี่สามารถจะดูว่าเราไปวิ่งที่ไหนมาบ้างเห็นไหมคะ ซึ่งเพราะฉะนั้นเวลาที่เราออกกำลังกายเราไม่ต้องพกโทรศัพท์ไปก็ได้กลับมาห้องเราค่อย sync กันแบบนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ ถัดมานะคะก็เป็น device ตัวนี้ก็สามารถปรับตั้งค่าของตัว Huawei Watch Fit ตัวนี้ได้นะคะอ่ะก็จะดูว่าสามารถเป็น activity reminder ต่างๆ continue heart rate เราสามารถตั้งค่าได้แบบนี้ในตัวด้านนี้ ส่วนเฟิร์มแวร์เนี่ยมันก็จะอัปเดตช้านิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นการอัปเดตผ่านบลูทูธซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของฟังก์ชันแบบนี้ ส่วนนี้ก็เป็นข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้นะคะ เราก็สามารถ set up ต่างๆ ได้ตั้ง achievement ว่าเราอยากจะใช้อะไรเท่าไหร่อยากจะเดินวันละกี่ก้าวเผากี่แคลอรี่ตั้งไว้แบบนี้เขาก็จะแจ้งเตือนเรานะคะ และนี่ก็เป็น activity ของเราใน หนึ่ง วัน เราก็มาดูในนี้ได้ My Data ว่าเราไปทำอะไรมาบ้างใช้ชีวิตแบบไหนนะคะ ซึ่งตัว Smart Watch ตัว Huawei Watch Fit ตัวนี้เขาสามารถแจ้งเตือนเราเวลาที่เราเกิดอาการเครียดหนักๆ ก็นาฬิกาก็จะสั่นเตือนเรา ส่วนเรื่องการชาร์จแบตก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ หัวเว่ยเขาทำมาให้แบบนี้ ง่ายไหมอะ สรุปหน่อยนะคะกับ Huawei Watch Fit ตัวนี้นะคะ หน้าจอสวยน้ำหนักเบาชาร์จแบตได้อึดอึดชาร์จหนึ่งทีอยู่ยาวๆ ฟังก์ชันการใช้งานก็ใช้งานง่ายฝ้ายว่าถูกใจฝ้ายมากๆเลยล่ะ ส่วนเรื่องการรองรับภาษาไทยอันนี้ฝ้ายชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจากจอที่แสดงผลเนี่ยไม่มีการที่เป็นสระลอยออกมาเลย ส่งมาแบบไหนเราสามารถอ่านได้แบบนั้นเลยนะคะ ซึ่งสมาร์ทวอชหลายๆตัวเนี่ยอาจจะยังทำแบบนี้ไม่ได้ แต่ตัวนี้ทำได้ ส่วนเรื่องราคานะคะ อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะว่าไม่ถึง สี่พัน ตัวนี้อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าจองเร็วหัวเว่ยเขาก็มีของแถมให้เราไปติดตามดูนะคะ ไฟเชื่อว่าสมาร์ทวอชตัวนี้อาจจะต้องถูกใจใครหลายๆคนรวมทั้งฝ้ายเอง และคราวหน้าจะหา gadget แบบนี้มารีวิวให้ดูอีก อย่าลืมติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ